โอเคครับ ก็จะมาส่งงานลูกค้านะครับพอดีเขาซื้อเสร็จปุ๊บเขาอยากให้มันแรงสัก 450 เขาอยากจะดันให้ถึง 500 แต่ถ้าดันถึง 500 มันทำเยอะนะครับ และอย่างไม่ปลอดภัยต่อเสื้อเกียร์นะ เพราะว่ามันมีเคสหนึ่งที่ผมถ่ายคลิปลงไปว่าเปลี่ยนเสื้อไปแต่งมา แล้วเสื้อเกียร์แตกนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็คือยกเกียร์ใหม่เลยนะครับ เพราะว่ามีเฟืองเสียหาย แล้วก็ลูกสูบหักอีก ก็เลยต้องยกเกียร์ ENC ใส่ไป เอาจริงๆก็คือแรงสัก 450 ไม่เกิน 460 กำลังดีนะครับ แล้วก็เรื่องแล้วเขาก็ request ว่าขอเพิ่มความแม่นยำได้ไหม ตรงที่ว่า เปลี่ยนยาง hop นะครับ ให้เป็นยาง hop แต่งเพื่อให้ลูกมันนิ่งขึ้นนะครับ แต่ลูกผมแถมไปเป็นลูก 0.25 ลูกมันจะนิ่งในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็เซตลมไปใหม่ นะครับ ก็คือให้มันยิงแม่นขึ้นเขาต้องการ 30 เมตร ซึ่ง 450 เป๊ะไม่เป๊ะๆนะครับ ที่ผมวัดความแรงนะครับ แต่เดี๋ยวในคลิปก็วัดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าความแรงมันเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ พอเปลี่ยนเนี่ยด้วยความที่มันเป็นศูนย์เปิดนะครับ แล้วผมยิงในระยะที่ประมาณสัก 20 25 26 เมตร เกือบ 30 นะครับ เพราะว่าผมตั้งเป้าไว้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมถ่าย คลิปนะ แต่กล้องที่ผมตั้งมันไม่ได้ใกล้เป้านะครับ ผมจะซูมไปนะ เนื่องจาก มันไม่อยากให้มันลูกมันอยู่ในเรียกว่าไม่อยากให้กล้องมันอยู่ในวิถีของ ลูกกระสุนเนาะมันก็แอบอันตรายอยู่นิดนึงนะครับ ก็นี่เดี๋ยวต่อไปก็จะวัดความแรงนะครับเพราะว่าความแรงเสร็จเดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบความแม่นยำให้พวกท่านดูกันนะครับผม อันนี้มาวัดความแรงให้ที่ลูกค้าให้ทำนะครับ ก็ขอแรง 450 โอเค ความแรงค่อนข้างนิ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปให้ดูความแม่นยำกัน โอเคครับ มาทดสอบความแม่นยำครับ กล้องผมจะตั้งใกล้กว่าที่ผมยิงประมาณสัก 5-10 เมตรนะครับ โดยประมาณนะโดยประมาณนะครับ ส่วนเป้าเนี่ยที่คุณเห็นในเป้าคือจะเป็นขวดน้ำขนาด 6 ลิตรนะครับ แล้วก็จะลองยิงระยะ 25 ประมาณ 27 เมตรนะครับ 25 ไม่เกิน 30 นะครับ ดูว่ายิง 20 นัดเข้ากี่นัดนะครับ แล้วอย่างที่บอกแล้วผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมยิงด้วยศูนย์เดิมนะศูนย์เปิด เพราะว่าด้วยระยะ ศูนย์เปิดเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ควรเกิน 20 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่านยิง 20 ปุ๊บท่านต้องเล็งต่ำเผื่อสูงนะครับ เล็งต่ำแล้วมันจะโดนเป้านะครับ โอเค มาดูกัน 20 นัดจะโดนเป้ากี่นัดนะครับ โอเคไหม นะครับ ดูความแม่นยำกันไปแล้วแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างนะครับกับการ setting ตัวนี้นะครับ ขอย้ำนะครับภายในเดิมหมดเลยยกเว้นสปริงที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ขอบอกกับเจ้าของก่อนนะครับ ที่ได้ไปเจ้าตัวนี้ไปนะครับ อย่าลั่น auto บ่อยนะครับ พยายามยิงเป็นชุด 4-5 นัดพอนะครับ เพราะว่าการลาก auto เนี่ยด้วยสปริงหนักขนาดนี้นะครับ คือเขาไม่ได้เซตภายในใหม่เลยคือเป็นภายในเดิม แต่เป็นของใหม่นะครับ มันก็มีอาจจะทำให้มันเสียหายได้ไวขึ้นนะครับ แนะนำให้ยิงเป็น semi อย่างเดียวจะดีมากนะครับ แล้วก็ พวกภายในมันยังเหมือนเดิมเนาะมาถามว่ามันอึดไหมมันก็อึดนะครับ ในระดับ semi เพราะว่าสปริงมันหนัก นะครับ ก็แนะนำให้เป็น semi อย่างเดียวไปก่อนนะครับ ถ้าอยากจะมาเซตอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนมอเตอร์เพื่อให้เพิ่มแรงขับมากขึ้น ความแรงก็จะมากตามบวกกับ อาจจะต้องทอนสปริงลงอีกนะครับ ถ้าการเปลี่ยนเฟืองหรือเปลี่ยนมอเตอร์เนี่ยมันทำให้ความแรงมันเพิ่มขึ้นเช่นกัน ซึ่งมันก็ หลายตังค์นะครับ แล้วก็เนาะหลังจากที่ดูคลิปความแรงไปแล้วความแม่นยำไปแล้วเนี่ย ลูกค้าน่าจะโอเคนะครับ แล้วก็ผมบอกก่อนว่าการเล็งด้วยศูนย์เปิด มันเล็งยากมากกว่าถ้าในระยะใกล้เนี่ยผมให้เลยการันตีเลย10ไม่เกิน20เนี่ย ยังไงมันก็แม่นนะครับ แต่อันเนี้ยยิงด้วยระยะ30โดยประมาณนะครับ 25-30 เมตร ผมยิงขวดน้ำ6ลิตรนะครับ6ลิตร ผมเล็งต่ำแบบฐานล่างเลยนะครับ คือฐานที่มันติดดินอ่ะคือฐานขวดน้ำแล้วลูกมันจะเข้าประมาณกลางๆขวด นะครับ ซึ่งถ้าคนไม่เคยเล่นเนี่ย มันจะยิงยากมาก แนะนำให้ติดกล้องนะครับ นะให้เป็นพวกกล้อง sniper หรือกล้องซูมไวก็ได้แล้วแต่ท่านถนัด นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดใช้ศูนย์เปิดเนี่ย อันนี้ผมตั้งสุดแล้วนะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมเนี่ย ผมตั้งไว้สูง สูงสุดแล้วอ่ะ สูงสุดมันได้เท่านี้ มันได้เท่านี้ครับ จริงๆ ผมตั้งเท่านี้คือผมเล็งเสมอด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ ยิงตั้งเป้าที่ฐานและยิงสูงนะครับเอาง่ายคือกดต่ำยิงสูง ลูกมันจะพุ่งออกไปไกลแต่เป้าแต่เราศูนย์หน้าเราต้องเล็งต่ำ นะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ย กับการยิงศูนย์เปิดแล้วยิงไกล จะบอกว่าปืนไม่แม่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าศูนย์เปิดมันเต็มที่จริงๆ คือมันได้20อ่ะ แต่ที่ผมลองยิงอ่ะ20จริงๆนะครับแล้วดูอย่างในคลิปเนี่ยผมยิงไป20นัด มันมีพลาดไป1นัด ถือว่า แม่นนะครับ กับเป้าขนาด ขวดน้ำ6ลิตร ถือว่า ถ้าเป็นระยะคนเนี่ยผมว่าพอดีตัวคน หรืออาจจะเล็กกว่าตัวคนเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่ายิงแม่นอยู่ แต่แนะนำให้ติดกล้อง นะครับเนาะก็ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ลูกค้าสั่งต้องการให้มันยิงได้สัก30เมตรครับโดยปกติพวกนี้มันจะได้ประมาณ20ไม่เกิน25แต่ถ้าลูกค้าใส่ลูกเบอร์ 0.25 ที่ผมแถมไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าระยะมันจะหายไปบ้างประมาณ 2-3 เมตร แต่ท่านจะได้ความแม่นยำเพราะหนึ่งเลยมันไม่ปลิวลม นะครับ ลูกมันเบอร์หนักหน่อยนะครับ แต่ความแรงขนาดนี้อาจจะความแรงจะหายไปสักเล็กน้อย แต่ท่านได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ด้วยอะไรด้วยเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่านะครับ ลูกที่ผม test เป็นลูก 0.2 0.20 คือมาตรฐานก็ยิงดีแล้วนะครับ แต่แนะนำว่าให้ติดกล้องเพิ่มเนาะ โอเคไหมนะครับผม ถ้าได้สนใจจะส่งซ่อมนะครับ หรือส่งมาเซ็ตหรือมาส่งมาเช็คอาการใด ๆ ที่ก็ตามก็ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่า อย่า request 500 นะครับเพราะผมเห็นแตกมาเยอะแล้ว นะครับผม เนาะเพราะว่าเอาเต็มที่อ่ะผมแนะนำให้แค่ 450 460 ผมว่ากำลังดีแล้วแหละ นะครับแต่ถ้าอยากให้มันอึดขึ้นก็เปลี่ยนสปริงเปลี่ยนมอเตอร์เพื่อเพิ่มแรง torque มากขึ้น เพิ่มความอึดของเจ้าตัวเฟืองก็คือเปลี่ยนเป็นเฟืองชุบแข็งเลยนะครับ ถ้าเฟืองแท้อยู่มันเป็นชุดเนาะชุดประมาณ600-700 บาท แล้วแต่ร้านขายส่วนของผมขายอยู่ชุดละ700นะครับมอเตอร์แต่งผมก็มีนะครับ มีตัวมือ 2 มือ 1 ก็มีให้เลือกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่เน้น speed แต่เน้น ไม่เน้น torque เน้น torque เยอะมากกว่าคือให้มัน คือส่วนใหญ่ที่ลูกค้าผมมันจะเป็นลูกค้าแบบเอาไปยิงเล่นยิงสนุกอะไรเงี้ยครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจส่งซ่อมนะครับ หรือ จะเอามาเซตใหม่ก็ยินดีครับ รับทำหมดนะครับผมโอเคครับผมก็ท่านใดจะส่งซ่อมหรือเอามาเซตใหม่ก็มีลิงก์ด้านล่างนะครับ สามารถกดลิงก์และ add มาได้เลยนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ